วันนี้นะคะมินพาคุณผู้ชมมาชมบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ ที่อยู่ในตัวเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นค่ะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ บนเนื้อที่ 17 ตารางวาค่ะ โรงรถนะคะจะสามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะคุณผู้ชม เมื่อเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ จะเจอกับโซนห้องโถงแบบนี้นะคะ ถัดออกไปที่โซนหลังบ้านนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่นะคะ ที่มีสุขภัณฑ์ครบถ้วนค่ะ แล้วก็ออกไปด้านหลังนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องครัวค่ะ ที่เขาต่อเติมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดินถัดมาค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ที่อยู่ทางด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เข้ามาที่ห้อง Master Bedroom นะคะ ตรงนี้ค่ะจะอยู่ที่ส่วนด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ และนอกจากนั้นค่ะเขายังมีระเบียงเล็กๆนะคะ ให้ออกไปรับลมชมวิวได้อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะมินพาคุณผู้ชมมาชมบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ ที่อยู่ในตัวเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะเขาทำเลดีมากค่ะ อยู่ใกล้กับถนนสายหลักนะคะ ที่เดินทางเข้าเมืองนครปฐมเลยค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญมากมายค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดไผ่ล้อมค่ะโฮมโปรนครปฐมค่ะ รวมไปถึงโรงพยาบาลนครปฐมอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง และนี่นะคะก็เป็นภายในตัวบ้านของบ้านเลขที่ 55 ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นค่ะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ บนเนื้อที่ 17 ตารางวาค่ะ โรงรถนะคะจะสามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะคุณผู้ชม เมื่อเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ จะเจอกับโซนห้องโถงแบบนี้นะคะ ที่จะจัดสรรปันส่วนได้เลยค่ะ ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าห้องทำงานก็ได้ค่ะ ถัดออกไปที่โซนหลังบ้านนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่นะคะ ที่มีสุขภัณฑ์ครบถ้วนค่ะ แล้วก็ออกไปด้านหลังนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องครัวค่ะ ที่เขาต่อเติมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูที่ชั้น 2 ของตัวบ้านกันบ้างดีกว่าค่ะ เดินเข้ามาที่ชั้น 2 นะคะ คุณผู้ชมจะเจอห้องน้ำที่อยู่ทางด้านขวามือของมิ้นนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบถ้วนพร้อมใช้งานค่ะ เดินถัดมาค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ที่อยู่ทางด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งมีขนาดกำลังดีค่ะคุณผู้ชมสามารถวางเตียง 3-5 ฟุตได้นะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆให้วางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้อีกด้วยค่ะ และภายในห้องนะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ ที่สามารถเปิดรับลมได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันที่ห้อง Master Bedroom กันบ้างดีกว่าค่ะ เข้ามาที่ห้อง Master Bedroom นะคะ ตรงนี้ค่ะจะอยู่ที่ส่วนด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีขนาดใหญ่กำลังดีเลยค่ะคุณผู้ชม วางเตียง 6 ฟุตได้นะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆเลย ไว้ทำ walk-in closet เล็กๆ ค่ะ หรือว่าจะวางเฟอร์นิเจอร์อื่นเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นค่ะเขายังมีระเบียงเล็กๆนะคะ ให้ออกไปรับลมชมวิวได้อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง หมู่บ้านนอกโครงการนครปฐม โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลนครปฐม ขับตรงไปประมาณ 7 นาที เมื่อเจอบิ๊กซีให้ชะลอ และเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกุมภิล ขับตรงไปประมาณ 500 เมตร จะเจอหอพักทางซ้าย ให้เลี้ยวขวา เข้าซอยตรงไปประมาณ 200 เมตร โครงการจะอยู่ทางขวามือ
สำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยค่ะ ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok นะคะ แล้วเรามีแอปพลิเคชันด้วยนะคะ กับแอปพลิเคชันบ้านบ้านค่ะ ที่รวมทรัพย์กว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมกันนะคะ ยังไงวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้